ต้องจ่ายให้หนูด้วยนะ
อะไรนะ
ไม่ได้
เอาไม่มีนะงั้นก็ต้องคืนใครตังมานะของใครของมันนะ
อลิสไม่มีใครเอาตังมานะซื้อเยอะขนาดนี้ไม่มีใครเอาตังมานะ
นี่เธอแบกกลับไม่ดูตังหน่อย
ไม่เอา
แล้วตังที่ไหนจ่าย
ตังใครจ่าย
ไม่มี
มีอาย
ไม่มีอีก็ไม่ได้เอามานะ
no ไม่มีแต่กระเป๋าว่างๆ
ซื้อเยอะขนาดนี้อ่ะ
หนูเอาตัวเงินตัวเองดีกว่า
ได้อะไรไม่เจอไป
เก็บไปเก็บไป
เฮ้ยอ๋อ ไม่เอาไว้เงินจ้ะ
อันนี้
อลิสอลิสเอาตังค์ที่ไหน
ให้ลิจ่ายเอง
ซื้อเยอะขนาดนี้เอาตังค์ที่ไหน
กระเป๋าของอันนี้เงินของหนูนะที่พี่ต้องหยิบอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตังอีค่ะตังอีอ้อยให้
ตังหลัง
มาไปเอาเงินที่ไหนจ่าย
อ่ะ
คุณนะ
เออกระตุก
สมัยก่อนเล่มละบาทตอนนี้บาทเดียวนะ
ใช่นี่ล่ะนี่ได้ไหมล่ะ 10 บาท
10 บาท มีเงินแล้ว เฮ้ยเจ๊
บอกเบอร์โทรศัพท์เขาไปด้วย
เกิดไม่ทันแน่
อือหือ
เจ๊เคยอ่านปะ
ก่อน
เล่มละบาทเกิดไม่ทัน10
อ่ะเอา
บาท
เอา คิวกดเบอร์มา
แต่ก่อนเท่าไหร่บาท2 บาทมั้ง
นี่เท่าไหร่
83 บาท
83 บาท อันนี้นิยายอ่ะ
เร็วๆค่ะคนรอนะ
นั่นแหละค่ะ
ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวพอโอเคโอ้โหนางรวยนะเนี่ย
มีออ member ไหมคะ ไม่มี
ไม่มี
เอากดเบอร์เอา member เราไปเด็ก
กด member มีเบอร์มา
ยังไม่เป็น
กดเรากดไปเลย
อลิสได้ตังทอนด้วยนะรอตังทอนจากพี่เขาด้วยนะ
อาลิ เอาใส่ไว้ในนี้ก่อนใส่นี้ก่อนเดี๋ยวลืม
พอหนูไม่มีถุงใส่อ่ะ
เขาไม่ใช้ถุงกันแล้ว
ก็ถุงเสื้อผ้าไงที่เราซื้อมา
ก็ลิสอยากซื้อเยอะอ่ะเอาใส่ถุงเสื้อ
อ่ะใส่ในนี้เลย ใส่ในนี้เลย
ไม่ได้หนูจะใส่ใน
โอ้โหมันก็แบกกันแล้วกัน
ใครกินใครมัน
งั้นก็ถือไปเองนะเขาไม่ให้ถุงนะคะเซเว่นอย่าทำของเขา
กระโปรง
เซเว่นเขาไม่ให้ถุง เนาะอย่าจับอย่างนั้นสกปรก
หนูไม่กันถุงหนูถือไม่ไหว
รอตังทอน เอาตังทอน
ตังทอนค่ะ
ของเปา
มีถุงใบละบาทเอาไปด้วย
หงเปาเอาใส่หงเปา
ใส่รวมนี้ก็ได้ ใส่ไว้ในนี้อันนี้ถุงละบาทหนึ่งอ่ะอันนี้จะซื้อถุงไหมล่ะ
เอาใส่ในถุงของเล่นก็ได้เออ
นี่ไงใส่ในนี้อันนี้ใส่ ถ้าซื้อถุงก็มาบาทหนึ่ง
ถูกจ่ายเองวะ
ต้องซื้อเลยนะ
จ่ายเองวะ เท่าไหร่
83 บาท
เท่าไหร่นะ
83 บาท
83 บาท
โอเค
โดนหนัก
เป็นไง อังเปาเป็นไงเสกได้ทุกอย่างวะ
อันนี้ของ ชอบแล้วเริ่มชอบ
เริ่มโอเคแล้วตังค์เริ่ม
แต่ก่อนไม่
ไป
ใช้เป็นแล้ว
เอาแล้วไม่เอา เนี่ยเรามีตังเองก็ต้องใช้เองหาได้เองก็
อลิสเนี่ยคนจนลิสให้ตังค์เขาไหมอลิสบอกว่าลิสนั่นจะให้ตังค์คนจนเนี่ยเขาไม่มีตังค์เนี่ย
ได้ดูย้อยให้ นี่
เนี่ยเห็นไหมอลิสทำบุญไหมทำบุญไหมอ้าวหยิบมาวิวถือให้น้องสิทำไหมเอาหยิบมา
ขอให้แต่เหรียญนะ
ต้องหยิบเหรียญให้น้อง
เหรียญ ให้แต่
บอกว่าให้เหรียญ
เออน่ะ
ขอให้แต่เหรียญ
โอเค โหให้หยิบขึ้นมา
ฮะไหนบอกให้ตัวดิขวามากโอเคโอเคอ่ะให้มั่งโอเคค่ะอ่ะนี่เหรียญนี่หล่นเนี่ยเหรียญนี่หล่นเนี่ยอ่ะไปอลิสได้ทำทานทำบุญให้ลุงเขาแล้วไปสงสารเขาไหม
อืม
อันนี้ต้องมือมา
เอาล้างมือ
จับอะไรเซเว่นเยอะแยะ
อืม
นี่เขามีอยู่15 บาท
อ่ะพี่ต้องก็ให้มั่งอืม
อ่ะอุ้มมันนี่โถ
ได้
แล้วข้าวของหนูอยู่ไหนข้าวของอันนั้นข้าวหนู
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
อลิสทำบุญสันเจ้าท่านสันเจ้ายังสันเจ้าเมื่อกี้อลิสไม่ได้ทำบุญนะทำบุญสันเจ้ายังคะ
ทำหมดแล้ว
ตอนไหน
ตอนที่เรากำลังจะมาไง
นั่นมันตังอีอันนั้นมันตังอีนะ
ไม่เอาตังค์ใส่ยัง
ไม่ได้
อลิสยังไม่ได้เอาตังอลิสทำเลยนะบุญใครบุญมันก็ต้องเอาบุญบุญอลิสอยากได้บุญอลิสก็ต้องเอาเงินตัวเองทำบุญนะคะเอาไงคะ
แต่บนของหนูคือหนูใช้เหรียญตัวเองนะ
ก็มีไหมล่ะมีเหรียญไหมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อ้าวก็แบงค์ร้อยเอาไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เหรียญของหนูเนี่ย
ฮะ
แล้วหนูก็ให้ทุกคนลุงเขาแล้วหนูจะมีเงินแบงค์ได้ไง
เอาเหรอ
เพราะว่าอาม่าเป็นคนให้หนูเอง
เหรออืมอลิสไปไหนคะเนี่ย
ฮะ
ไปไหนเนี่ยตอนนี้ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้กลับบ้าน
เดินดีๆนะคะกลับบ้านใครคะ
กลับบ้านอาม่า
อืมระวังนะเดินดีๆถ่ายหนังดิอืม
หนูเดินเร็วเพราะว่าเดี๋ยวหนูตกท่อ
วันนี้เสียซื้อของไปเท่าไหร่เนี่ย
100
โอ้โหใช้เงินเก่งนะ ทำไมใช้เงินเก่งจัง
ใช้เงินมาเท่าไหร่ล้านหนึ่งอ่ะ
อาม่าอากงให้มาเท่าไหร่คะวันนี้ตาเอียให้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่ง
ไม่อากงอาม่าเขาเรียกว่าเขาให้อะไรมานะวันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ หงเปา
หงเปาเหรอ อ๋อหงเปานี่แปลว่าอะไร
หงเปาแปลว่า
แปลว่าอะไรคะ
กระเป๋าที่เราเอาใส่เงินอะ
อ๋อ แล้วอากงอาม่าให้มาเท่าไหร่วันนี้ให้หงเปาอลิสมาเท่าไหร่
30
30ใช้ไป100
ใช้ไป100
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงให้มาแค่30ใช้ไป100ตกลงอากงมาให้เท่าไหร่กันแน่เนี่ย
100
เหรออ้าวงั้น
ใช้ไปครึ่ง
ส่วนเกินก็เป็นตังอีอะสิอลิสระวังรถ ส่วนเกินก็เป็นตังอี
ตังผู้ใหญ่ก็ตังเด็ก เถียงกันไปใหญ่เลย
อะไรนะ
เถียงกันไปใหญ่เลย
เถียงกันเรื่องอะไร
แม่รถมันตัง
อลิส
หนูเดินบนนั้นก็ได้
แล้วตังค์ที่เหลือจะไปทำอะไรเนี่ย
ตอนที่เหลือหนูจะเอาไปให้ครอบครัวหนู
อ๋อให้ครอบครัวหนู อืม
ถ้าเมื่อกี้ไม่เห็น
ไม่ให้อีมั่งเหรอ
ไม่
อีก็เลี้ยงหนูนะ อีเลี้ยงอลิส
หมาม่าเป็นคนคลอดหนูเองแล้วเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็ก
แต่อีเป็นคนดึงหัวหนูออกมานะ
คุณหมอแน่ดึงหัว ว่าตั้งแต่หนูคลอดยังไม่รู้จักกันเลย
เฮ้ย รู้แล้วรู้จักกันแล้ว แต่อีก็เลี้ยงอลิสมาเยอะนะอลิสต้องให้อีมั่ง ได้ไหม
หนูจะให้แค่อันหนึ่งเอง
โอเคเอาหยิบมาให้อีเลยไหม
ไม่ได้
อืม
ล้อเล่นอี
เราเล่นเหรอ
ต้องจ่ายให้หนูด้วยนะ
ไม่มีอันนี้เงินอลิสนะ
ไม่ได้
เอาไม่มีนะงั้นก็ต้องคืนใครตังมานะของใครของมันนะ
อลิสไม่มีใครเอาตังมานะซื้อเยอะขนาดนี้ไม่มีใครเอาตังมานะ
นี่เธอแบกกลับไม่ดูตังหน่อย
ไม่เอา
แล้วตังค์ที่ไหนจ่าย
ตังใครจ่าย ไม่มี
ไม่มี
VI
ไม่มีอีก็ไม่ได้เอามานะ
no ไม่มีมีแต่กระเป๋าว่างๆ
ซื้อเยอะขนาดนี้อ่ะ
หนูเอาตัวเงินตัวเองดีกว่า
ได้อะไรไม่เจอไป
เป็นใครวะ
กดไปกด
อุ้ยอ๋อ ไม่เอาไว้เงินจ่าย เอาตังค์ไป
อันนี้
อลิสอลิสเอาตังค์ที่ไหน
เดี๋ยวไปให้อลิส ให้อลิสจ่ายเอง
ทำยังไง
ซื้อเยอะขนาดนี้เอาตังค์ที่ไหน
กระเป๋าของอันนี้เงินของหนูนะที่พี่ต้องหยิบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตังอีค่ะตังอีอ้อย
มาไปเอาเงินที่ไหนจ่าย
คุณดา
เออกระตุก
สมัยก่อนเล่มละบาทตอนนี้บาทเดียวนะ
ใช่นี่ล่ะ นี่ได้ไหมล่ะ
10 บาท
10 บาท
มีเงินแล้วเฮ้ยเจ๊
บอกเบอร์โทรศัพท์เขาไปด้วย
ก็เกิดไม่ทันแน่
เจ๊เคยอ่านปะ
ก่อน
นั่นเรา
อ่ะ
ไม่ทัน10 บาท
เอา คิวกดเบอร์มา
แต่ก่อนเท่าไหร่บาท2 บาทมั้ง
นี่เท่าไหร่83 บาท
อันนี้นิยายอ่ะ
เร็วๆค่ะเขารอนะ
นั่นแหละค่ะ
ใบเดียวค่ะ
ใบเดียวพอโอเคโอ้โหนางรวยนะเนี่ย
ไม่มี
เอากดเบอร์เอา member เราไปเด็ก
กด member มีเบอร์มา
ยังไม่เป็
กดเรากดไปเลย
น
อลิสได้ตังทอนด้วยนะรอตังทอนจากพี่เขาด้วยนะ
อาลิ เอาใส่ไว้ในนี้ก่อนใส่นี้ก่อนเดี๋ยวลืม
พ่อหนูไม่มีถุงใส่อ่ะ
เขาไม่ใช้ถุงกันแล้ว
ก็ถุงเสื้อผ้าไงที่เราซื้อ
ก็ลิสอยากซื้อเยอะอ่ะเอาใส่ถุงเสื้อ
ใส่ในนี้เลย ใส่ในนี้เลย
ไม่ได้หนูจะใส่นี่
โอ้โหนี่ก็แบกกันแล้วกัน
ใครกินใครมัน
งั้นก็ถือไปเองนะเขาไม่ให้ถุงนะคะเซเว่นอย่าทำของเขา
โปกอลิส
เซเว่นเขาไม่ให้ถุงเนาะอย่าจับอย่างนั้นสกปรก
หนูไม่เป็นถุง
รอตังทอน
มือด้วยนะ
หนูถือไม่ไหว
เอาตังทอน
ตังทอนค่ะ
ของเปา
หงเปาเอาใส่หงเปา
ใส่รวมนี่ก็ได้ ใส่ไว้ในนี้อันนี้ถุงละบาทหนึ่งอ่ะอันนี้จะซื้อถุงไหมล่ะ
เอาใส่ในถุงของเล่นก็ได้เออ
นี่ไงใส่ในนี้อันนี้ใส่
ถ้าซื้อถุงก็มาบาทหนึ่ง
สุดใส่เองวะ ต้องซื้อเลยนะ
ใส่เองอะ เท่าไหร่
83 บาท
เท่าไหร่นะ
83 บาท
83 บาท
โอเค
เป็นไง อังเปาเป็นไงเสกได้ทุกอย่างวะ
อันนี้ของ ชอบแล้วเริ่มชอบ
เริ่มโอเคแล้วตังค์เริ่มใช้
แต่ก่อนไม่
ไป
เป็นแล้ว
เอาแล้วไม่เอา เนี่ยเรามีตังเองก็ต้องใช้เองหาได้เองก็
อลิสเนี่ยคนจนลิสให้ตังค์เขาไหมอลิสบอกว่าลิสนั่นจะให้ตังค์คนจนเนี่ยเขาไม่มีตังค์เนี่ย
โอ้ยหนูย้อยให้เงิน นี่ ย้อยให้เงิน
เนี่ยเห็นไหม
ยัง
อลิสทำบุญไหม
ยัง
ทำบุญไหมอ้าวหยิบมา วิวถือให้น้องสิ ทำไหม เอาหยิบมา
เขาให้แต่เหรียญนะ
ฮะ
ต้องหยิบเหรียญให้น้อง
เหรียญ ให้แต่
บอกว่าให้เรียก
เออน่ะ
เขาให้แต่เหรียญ
โอ้ให้หยิบเลย ฮะ
ไหนบอกให้ตัวดิ ขามาก โอเค โอเค อ่ะ ให้มั่งโอเคค่ะอ่ะ นี่เหรียญนี่หล่นเนี่ยเหรียญนี่หล่นเนี่ย อ่ะไปอลิสได้ทำทานทำบุญให้ลุงเขาแล้วไป สงสารเขาไหม
อันนี้ต้องมือมา
เอาล้างมือ
จับอะไรเซเว่นเยอะแยะ
อืม
นี่เขามีอยู่15 บาท
อ่ะพี่ต้องก็ให้มั่งอืม
อ่ะโถโถ
ได้
แล้วข้าวของ
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
อลิสทำบุญสันเจ้าท่านสันเจ้ายังสันเจ้าเมื่อกี้ลิสไม่ได้ทำบุญนะ ทำบุญสันเจ้ายังคะ
ทำบุญแล้ว
ตอนไหน
ตอนที่เรากำลังจะมาไง
นั่นมันตังอีอันนั้นมันตังอีนะ
ไม่ได้
อลิสยังไม่ได้เอาตังอลิสทำเลยนะบุญใครบุญมันก็ต้องเอาบุญบุญอลิสอยากได้บุญอลิสก็ต้องเอาเงินตัวเองทำบุญนะคะ เอาไงคะ
แต่บุญของหนูคือหนูใช้เหรียญตัวเองนะ
ก็มีไหมล่ะมีเหรียญไหมอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อ้าวก็แบงค์ร้อยเอาไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เหรียญของหนูเนี่ย
ฮะ
แล้วหนูก็ให้ทุกคนลุงเขาแล้วหนูจะมีเงินแบงค์ได้ไง
เอาเหรอ
เพราะว่าอาม่าเป็นคนให้หนูเอง
เหรอ อืม อลิสไปไหนคะเนี่ย
ฮะ
ไปไหนเนี่ยตอนนี้ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้กลับบ้าน
เดินดีๆนะคะ กลับบ้านใครคะ
กลับบ้านอาม่า
ระวังนะเดินดีๆ ถ่ายหนังดิ
หนูเดินเร็วเพราะว่าเดี๋ยวหนูตกท่อ
วันนี้เสียซื้อของไปเท่าไหร่เนี่ย
100
โอ้โหใช้เงินเก่งนะ ทำไมใช้เงินเก่งจัง
ใช้เงินมาเท่าไหร่ล้านหนึ่งอ่ะ
อาม่าอากงให้มาเท่าไหร่คะวันนี้ตาเอียให้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้านหนึ่ง
ไม่อากงอาม่าเขาเรียกว่าเขาให้อะไรมานะวันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อหงเปา
หงเปาเหรอ หงเปานี่แปลว่าอะไร
หงเปาแปลว่า
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่า กระเป๋าที่เราเอาใส่เงินอ่ะ
อ๋อ แล้วอากงอาม่าให้มาเท่าไหร่วันนี้ให้หงเปาอลิสมาเท่าไหร่
30
30ใช้ไป100
ใช้ไป100
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงให้มาแค่30ใช้ไป100ตกลงอากงมาให้เท่าไหร่กันแน่เนี่ย
100
เหรออ้าวงั้นส่วนเกินก็เป็นตังอีอะสิอลิสระวังรถ ส่วนเกินก็เป็นตัง
ผู้ใหญ่ก็ตังเด็ก เถียงกันไปใหญ่เลย
อะไรนะ
เถียงกันไปใหญ่เลย
เถียงกันเรื่องอะไร อลิส
นานก็ได้
แล้วตังค์ที่เหลือจะไปทำอะไรเนี่ย
ตอนที่เหลือหนูจะเอาไปให้ครอบครัวหนู
อ๋อให้ครอบครัวหนู อืม ไม่ให้อีมั่งเหรอ
ไม่
อีก็เลี้ยงหนูนะ อีเลี้ยงอลิส
หมาม่าเป็นคนคลอดหนูเองแล้ว เลี้ยงหนูตั้งแต่เด็ก
แต่อีเป็นคนดึงหัวหนูออกมานะ
คุณหมอแน่ดึงหัว ว่าตั้งแต่หนูคลอดยังไม่รู้จักกันเลย
เฮ้ย รู้แล้วรู้จักกันแล้ว แต่อีก็เลี้ยงอลิสมาเยอะนะอลิสต้องให้อีมั่ง ได้ไหม
หนูจะให้แค่อันหนึ่งเอง
โอเคอ่ะหยิบมาให้อีเลยไหม
ไม่ได้
อืม
ล้อเล่นอี
เราเล่นเหรอ
ได้เลย
เจ๊ตังไปกับ
ไม่ต้องง่วงไม่ว่าง
หน่อยไปซื้อยาให้อาม่า
ไม่ต้องง่วงไม่ว่างค่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ก็หนักปะ
เฮียมาร์ทเฮียมาร์ทปะ
อย่ามา
เฮียมาร์ท
อยากไปซื้อยา
นี่มา
เฮียมาร์ทเฮียมาร์ทชวนมา
อยากซื้อยา
ไม่ต้องง่วงไม่ว่างค่ะ
แต่มาอยากไปซื้อ
ไม่ว่างไม่ว่าง
ยาให้
น่าสงสาร
อยากไปซื้อยาให้อา
หยิบตรงไหน
นี่ตรงนี้มาตรงนี้มา
ม่า
ทำไมอ่ะอาม่าเขาทนเขาหาเขา
ของมาน่าจะขาเดียว
เอามาเลยเก็บ
เป็นมากไหมลองถามก่อนอีก็ไม่รู้นะ
อาม่าเป็นมากไหมคะ
มากเหมือนกันแหละ
วิวจะไปตอนกี่โมง
เราเย็บอะ
สี่แล้ว
น่าจะแบบอีว่าประมาณสองสาม
เออเอาไป ไปชวนอาเตี๋ยวไปก็ได้
เออน่าดีนะเย็บเลย
บ่าย
คนเดียว
เย็บแรงมา
ไม่ใช้เวลาในการทำอ่ะ อ๋อ ก็ถ้าทำมันจะได้บอกเขาว่า
อาเตี๋ยว
อีไปด้วยนะ
ว่าไปถึงกี่โมง
ฮะ
โดนจับหนูอีก
ไปชวนอาเตี๋ยวไปดิชวนอาเตี๋ยวไปสิ
ไปด้วยนะอี ไม่ได้อีต้องไปด้วยเพราะหนูเป็นเด็ก
ไม่แล้วมันยาอะไรต้องถามอาการอาม่าก่อนหรือเปล่าอาการอาม่าเป็นยังไง
อาม่าคะอาการอาม่าเป็นอะไรคะ อาม่าอาการค่ะอาม่าเป็นยังไงคะ
อาการเลยคะ มันปวดขาค่ะ มาไป
หนัง
ซื้อยาให้อาม่าเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหไปกันผู้หญิงผู้หญิงมันอันตรายต้องมีผู้ชายไปด้วยคนนึง
อาเตียว
เตี๋ยว
อาเตียว อาเตียว
ร้านไม่ขายไปซื้อยาเลยเนี่ย
ยามาไปกับหนูหน่อย
ไม่ว่าง
ไม่ว่า
เอาชวนอาม่าไปซื้อดิ
อาม่าไปซื้อ
บอกอาม่าไปซื้อยาไปดูนะ
เออชวนอาม่าดิ
อาม่าไปซื้อได้ไหม
มาลุกไม่ไหว
คนไม่อาม่าลุกไม่ไหว
อืม
ต้องใช้
ใช้อะไร
หนูชี้ใครคนนั้นก็ต้องไปนะ
เออโอเค
ต้องใช้ แล้วก็หนูถือยา
เอาต้นก็จะนะมาต้น
ต้องใช้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ต้องใช้
วิวมันทำทั้งหัวแต่ไม่ใช่ว่าทั้ง
อี
นี่ยามันต้องซื้อร้านหมอนะไม่ซื้อเซเว่นนะ
หัวแล้วทำหมดเขาก็ค่อยๆหยิบทีละเส้นสอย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 
ซื้อร้านเซเว่นหนูเห็นยาแล้ว
ก็คือทำทั้งหัวแล้วก็เป็นแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแค่แบบ
จริงเหรอแล้วจะบอกเขาว่ายังไงเซเว่นเขาไม่มีหมอจัดยานะ
แต่ที่อีทำรอบเนี้ยปกติอีทำนี้แต่
หนูเห็น
ที่ทำรอบเนี้ย
แล้วอลิสไปถึงอลิสจะบอกเขาว่ายังไง
ชั้นล่างอ่ะ
ซื้อยาให้คน
ทำหมด
เจ็บขาค่ะ
แล้วเขาถามว่าคนเจ็บขาอายุเท่าไหร่
อาม่าอายุเท่าไหร่
80แล้ว
80
เนี่ยอลิสยังไม่มีข้อมูลเลยอ่ะอยู่ดีก็ไปอ่ะต่อไปเอาใหม่สกปรกไม่เอา no ไม่เอาสกปรกเดี๋ยวมีโควิดขึ้นมา
แต่ความเหม็น
อ้าวไปร้านยาแล้วพูดซื้อยาไงอ่ะพอพูดถามจะพูดว่าไงคะ
ซื้อให้คนอายุ 80 ค่ะ
เหยียบตรงนี้หน่อยที่เลยได้ เออได้
เขามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ
เจ็บขาค่ะ
เจ็บมากไหม
เจ็บมากค่ะ
อืม แล้วยังไงต่อแล้วจะบอกเขายังไงอีกอ่ะ
แล้ว ซื้อเลย
คุณโม่ตัวจนเรียบ
ฮะ อลิไปนวดให้อาม่าป่ะจะได้ไม่ต้องไปซื้อยา
ดูเราจับ
อ่ะเผื่อจะหายไม่ต้องซื้อยาอาจจะหายอลิไปนวดให้อาม่า
ฮะ ต้องซื้อยา
ทำไมอ่ะ
อาม่าวันนี้เดินเยอะแล้ว
เออนั่นแหละก็นั่นแหละคุณนั่นแหละ
อืม จริงเหรอ
ให้มาเดินไปถ่ายรูป
เออป่ะไปนวดให้อาม่าป่ะ
ต้องซื้อยา
ไม่ต้องกินยา
ต้องซื้อ
ขยับ
วิวยาต้องซื้อร้านขายยาใช่ไหมเซเว่นมันไม่มียาเฉพาะพวกนี้อายุ80ไม่มีใช่ป่ะวิว
ยา หนูเห็นอยู่แล้ว
ไม่มี เขาเขียนว่าไง
คนอายุ80
นะ อีว่าอลิสอะ
ขยับนั่นนะขยับจับเออเออไปได้เออ
อลิสไปลองนวดก่อนเราจะอ่ะเผื่อจะไม่ต้องเสียตังค์อะไปลองนวดให้ม่าก่อนเผื่อไม่ต้องเสียตังค์ โอเคไหมเออ ไปลองนวดก่อนเผื่อไม่ต้องเสียตังค์ อืมลองนวด
เมื่อไหร่จะนวดได้ ประมาณนี้เหยียบที่มันก็ยาวไว้แล้ว เหยียบ เหยียบ อย่างข้าหนังสี่คนยังไม่เคยตลอดเลย
เหยียบให้แรงเลยนะ
เออเหยียบไปเลย
เออ ขึ้นทั้งสองข้าเลย ขึ้นสอง
โอ้โห
ขึ้น
ถูกกล้าไหมน่ะ ตายเลยเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ตาย
สองข้าเลย
ตายไป
โอ้สองข้าดิ
หนูขอจับกระจกก่อนนะ
อืม
เออนี่แหละเขาทานหน่อย
อืมนะไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเผื่อหาย
เออ
เออ
จะเหยียบสองข้าเลย
เนี่ย
เออไม่ต้องเสียตังค์เผื่อม้าหาย โนจะทำยังไง
อีคะ
อ่ะ
ใส่หูฟังไว้หน่อย
โอเคใส่ <laughs> โอเคเดี๋ยวใส่ไว้ให้
เอาเป็นกระดาษเลยนะ เอาเป็นแบบนี้เลย
โอเคโอเคโอเคไม่
ทำขนมหกอ่ะ
โอ้ยจะต้องเหยียบดีข้า
อี อีมันเหยียบไปแล้ว
เฮ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป
ไม่ต้องเสียตังค์เออดีเห็นไหม ไม่ต้องไปซื้อยา
หนูเห็นอาเตี๋ยวกับอีอ้อยด้วย
แล้วเหยียบตรงนี้ดีเนี่ย
อืม
ถูกตรงที่เจ็บพอดีเลย
เห็นไหมอันนี้รักษาได้อาม่าบอกถูกตรงที่เจ็บพอดีเลยเหยียบไป ไม่ต้องเสียตังค์
ไอ้นี้ที่จะทำลูกดิก
เนี่ยที่อาม่าบอกว่าต้องอะไรนะ ตอบแทนตอบแทนอะไรคะ
ตอบแทนการดีกับอาม่า
อืม
อาม่าดียังไง
นั่นสิให้สีก็ว่า ประมาณ2,000 กว่า
อาม่าน่าจะโอเคนะ
ดี
ขาหมดเลย
อาม่าน่าจะโอเคนะ
มันรีบทำมาก
โอเคอะไรล่ะ
อีกรอบนึงไป ไปอีกรอบนึงไป
นวดดีกว่าเนี่ย
เออเอาใช้มือนวดก็ได้ปะ
เนี่ยขัน
คุยกับช่าง
ลง
ไม่เอาดีกว่าขาคนแก่
ทำไมอะ
นวดแต่ขวา
แล้วพอทำหน้าหลังแบบ6 เดือนแล้วมันต่อ
คนไม่แก่ดีกว่า
ค่อยเขาก็ต่อ
รสชาติคนไม่เก่ง
ไม่ต้องไปเสียทำทั้งหัวก็หมายความว่า1,500เนี่ยแต่
เยียบเป็น
เขาก็จะทำต่อไปอย่างเงี้ยสวยงาม
เป็นนะ
ต่อผมเหรอ
ไม่ใช่ต่อไฮไลท์
ลูกอยู่ตรงนี้เจ็บโอ้
ทำแบบ ทั้งหัวแบบเดียวมันก็ขึ้นต่อน่าเกลียดเราต้องทำแบบนี้
โอ้
พี่คะอยากดูการ์ตูน
หืม
นั่นแหละวันพฤหัส
อีคะ ไหนอีบอกว่ากินข้าวเสร็จจะให้ดูการ์ตูน
ไปอาบน้ำก่อนค่ะมอมมากไป
มอมอนอมอมมอแอนอแมม
อืม
มอมแมม
อืมไป อาบน้
เออนั่นแหละ
ำอลิสนวดจริง เอออ่ะอลิสใช้มือนวดก็ได้
ข้าเลยเรียบได้แต่ดีมันไม่ได้เยียบเออ อย่าต้องดิ้นไปสิ
อลิสอย่าเด่นเยี่ยมนิ่ง
หนูนิ่งไม่ได้เอ้ย อาม่าเจ็บมาก หนูว่าอาการอาม่าปวดหนัก
ไม่หนักมันเลิกหรอก
ๆทำไมนะ
เฮ้ย
อาการมันมาปวดปวดหนัก เปล่าอย่ายับอย่ายับ
อลิส
เดี๋ยวขาเสีย
เดี๋ยวขามาเสีย ใช้ขาใช้มือนวดป่ะนั่งลงนั่งลงใช้มือนวด
นวดแขนมันนวดแขนนวดแขนดีกว่าง่าย
เออไป ทำไมอ่ะ
ดูดิ
หนูจะนวดขาดีกว่า
เออ เรื่องหมาแล้วนะมันเจ็บเป็นตายอยู่เลย
เออ แม่หนูขอเหยียบแขน
มา
เหยียบนะ
เหยียบ
หนูเหยียบจริงๆ
เหยียบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
เออ เออมานั่นน่ะมานั่นน่ะ โอ้โหค่อยๆกดเฉยๆกดเฉยๆอย่าทิ่มอย่าทิ่ม
หน้าแดงเลย
ต้องเก็บตรงไหนแก้
เพื่อไปกินข้าวก่อน
เฮ้ย กินข้าวอะไร
ข้าวอาเจีย